Good day everyone. Welcome to English class with Teacher ขวัญค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณครูขวัญอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในรายวิชาภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ค่ะ กับแบบเรียน Smile ค่ะ วันนี้นะคะคุณครูขวัญยังอยู่ที่บทที่ 1 ค่ะ Unit 1 at School. Everybody please open your book on page 12 ให้เด็กๆนะคะ เปิดหนังสือไปที่หน้า 12 ค่ะ Smile Activities Review Time. Number 1. Read and complete, then listen and check. ให้เด็กๆอ่านนะคะ แล้วให้เด็กๆเติมบทสนทนาให้ถูกต้องค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เด็กๆมาฟังค่ะ แล้วตรวจคำตอบไปพร้อมครูขวัญค่ะ เด็กๆเติมบทสนทนากันเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวคุณครูขวัญจะเปิดบทสนทนานี้ให้เด็กๆฟังค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เด็กๆมาเช็คคำตอบหรือตรวจคำตอบไปพร้อมกับคุณครูขวัญค่ะ
Student's Book Smile Activities. Exercise 1. Read and complete. Then listen and check.
Hi, Anna. How are you?
I'm fine, thank you.
How did you come to school today?
I walk to school. And you?
I came by bus. Is there assembly today?
Yes, there is.
Thank you.
You're welcome.
ฟังไปรอบแรกแล้วนะคะ พอได้แนวคำตอบกันบ้างไหมคะเด็กๆ เดี๋ยวมาฟังรอบที่2ค่ะ แล้วเรามาเติมคำตอบไปพร้อมๆกันค่ะ
Student's Book Smile Activities. Exercise 1. Read and complete. Then listen and check.
Hi, Anna. How are you?
I'm fine, thank you.
เด็กๆเติมอะไรคะ I'm fine, thank you. เขาบอก Hi Anna, how are you? สวัสดีแอนนาสบายดีไหมแอนนาตอบว่า I'm fine, thank you. ฉันสบายดีขอบคุณมากเลย
How did you come to school today?
I walk to school. And you?
I came by bus. Is there assembly today?
เห็นไหมคะเขาบอกว่ายังไงคะ How did you come to school today? เธอมาโรงเรียนยังไงหรอวันนี้ I walk to school. ฉันเดินมาโรงเรียน And you? แล้วเธอล่ะ เบนเลยตอบว่า I came by bus. ฉันมาโรงเรียนโดยรถบัสหรือรถโดยสารประจำทางค่ะ Is there assembly today? วันนี้มีกิจกรรมเข้าแถวด้วยใช่ไหม
Yes, there is.
เห็นไหมคะแอนนาตอบ Yes, there is. ใช่แล้ววันนี้มีกิจกรรมเข้าแถวด้วยค่ะ
Thank you.
You're welcome.
Thank you. You're welcome. Number two, complete the text about yourself, then tell your friends. แบบฝึกหัดนี้นะคะ เขาให้เด็กๆเติมข้อมูลส่วนตัวของตัวเองลงไปในช่องว่างค่ะ หลังจากนั้นนะคะให้บอกกับเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวลองมาดูแนวคำตอบจากคุณครูขวัญกันนะคะ Hi, my name's Rita. I'm 11 years old. I'm a student at Smile School. My school starts at 9 and finishes at I go to school by boat. My favorite subject is math. I like it because it's fun. I don't like history because it is difficult. เห็นไหมคะ เขาเติมข้อมูลลงไปแล้วค่ะ เติมข้อมูลชื่อนะคะ อายุชื่อโรงเรียนนะคะ แล้วก็เวลาเริ่มเรียนและเวลาเลิกเรียนค่ะ แล้วก็วิธีการที่เดินทางไปโรงเรียนนะคะ แล้วก็พูดถึงวิชาที่ชื่นชอบนะคะ แล้วบอกเหตุผลว่าทำไมถึงชอบวิชานี้ แล้วบอกถึงวิชาที่ไม่ชอบนะคะ เด็กๆ ลองดูตัวอย่างตรงนี้แล้วไปเติมโดยใช้ข้อมูลของตัวเองค่ะ Number three, read and write T if it's true or F if it's false. Then collect the four statements. ให้เด็กๆนะคะ อ่านเรื่องค่ะ แล้วเขียนตัว T ถ้าข้อความนั้นถูกนะคะ แล้วเขียนตัว F ค่ะ ถ้าข้อความนั้นผิดนะคะ ถ้าข้อความนั้นผิดให้เด็กๆเขียนข้อความที่ถูกต้องลงไปด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาอ่านเรื่องไปพร้อมกันก่อนนะคะเด็กๆ This is Nicholas. He is 11 years old. He lives in Singapore. He has got one sister. Nicholas loves school. His school starts at 8:30 in the morning and finishes at 3:30 in the afternoon. He always goes to school by bike. Nicholas has got Chinese, Math, Science, PE, and IT. His favorite subject is IT. Nicholas likes writing and talking on the internet to his friends in England. จากเรื่องที่อ่านนะคะ เป็นเรื่องของนิโคลัสนะคะ เขาบอกว่านิโคลัสอายุ 11 ปีค่ะ เขาอาศัยอยู่ในประเทศสิงคโปร์ค่ะ แล้วนิโคลัสนะคะ มีน้องสาวหนึ่งคนค่ะ นิโคลัสนะคะชอบไปโรงเรียนค่ะ โรงเรียนของเขาค่ะ เริ่มเรียนตั้งแต่8โมงครึ่งค่ะ และเลิกเรียนตอนบ่าย3ครึ่งค่ะ เขาไปโรงเรียนโดยใช้รถจักรยานทุกวันเลยค่ะ ที่โรงเรียนนะคะนิโคลัสมีเรียนวิชาภาษาจีนค่ะ คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ สุขศึกษาพละศึกษานะคะ แล้วก็วิชาวิทยาการคอมพิวเตอร์ด้วยค่ะ วิชาที่เขาชื่นชอบก็คือวิชาคอมพิวเตอร์ค่ะเด็กๆ นิโคลัสนะคะชอบเขียนแล้วก็ชอบคุยกับเพื่อนๆในอินเทอร์เน็ตค่ะ เขามีเพื่อนอยู่ที่ประเทศอังกฤษด้วยนะคะเด็กๆ จากเรื่องที่อ่านนะคะ เรามาลองตอบคำถามกันค่ะเด็กๆ Number one, Nicholas lives in Australia. True or false? False นะคะ เพราะว่านิโคลัสค่ะ lives in Singapore นิโคลัสอาศัยอยู่ที่ประเทศสิงคโปร์นะคะ Number two, he goes to school by bus. True or false? False ค่ะ เพราะว่าในเรื่องนะคะเขาบอกว่า he goes to school by bike ค่ะ Number three, his school start at 9:30. เขาบอกว่านิโคลัสเริ่มเรียนตอน9โมงครึ่งใช่ไหมคะ True or false? False ค่ะ เพราะในเรื่องนะคะเขาบอกว่า his school start at 8:30 เริ่มเรียนตอน8โมงครึ่งค่ะ Number four, he studies Chinese. True or false? True. He studies Chinese. ถูกต้องค่ะ เขาเรียนภาษาจีนด้วยนะคะ Number five, he likes PE. เขาชอบวิชาสุขศึกษาพละศึกษาใช่ไหมคะเด็กๆ False ค่ะ He likes IT. เขาชอบวิชาคอมพิวเตอร์ค่ะ Number four, look at the pictures and listen to Sam's story. แบบฝึกหัดนี้นะคะ เขาให้เด็กๆดูภาพค่ะ แล้วฟังเกี่ยวกับเรื่องของแซมค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังกันก่อนนะคะเด็กๆ
Students' Book Smile Activities. Exercise 4. Look at the pictures and listen to Sam's story.
This is Sam. He's 10 years old. He lives in New York, a big city in the USA. He's got two brothers. Sam always has breakfast at 7 o'clock. He always goes to school by bus. He starts school at 9 o'clock and finishes at 3:30. He hasn't got a school uniform. His favorite subject is geography. He loves playing football.
เป็นยังไงกันบ้างคะ ฟังรอบแรกไปแล้วนะคะ เรื่องของแซมค่ะ เดี๋ยวเราไปดูแบบฝึกหัดกันก่อนค่ะ แบบฝึกหัดนี้นะคะเขาบอกว่า now look at the pictures again and write Sam's story. เขาให้เด็กๆกลับไปดูนะคะ รูปภาพของแซมอีกครั้งหนึ่งค่ะ หลังจากดูภาพแล้วนะคะ ให้เด็กๆกลับมาเขียนเรื่องราวของแซมลงในแบบฝึกหัดนี้ค่ะ เดี๋ยวคุณครูขวัญจะให้เด็กๆดูภาพนะคะ แล้วให้ฟังเรื่องของแซมอีกครั้งหนึ่งค่ะ
Students' Book Smile Activities. Exercise 4. Look at the pictures and listen to Sam's story.
This is Sam. He's 10 years old. He lives in New York, a big city in the USA. He's got two brothers. Sam always has breakfast at 7 o'clock. He always goes to school by bus. He starts school at 9 o'clock and finishes at 3:30. He hasn't got a school uniform. His favorite subject is geography. He loves playing football.
ฟังรอบสองแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเขียนเรื่องของแซมกันค่ะเด็กๆ Sam story. This is Sam. He is 10 years old. He lives in New York, a big city in the USA. เขาบอกว่าไงคะ เขาบอกว่าแซมอายุ 10 ขวบอาศัยอยู่ในนิวยอร์กซึ่งเป็นเมืองใหญ่ของประเทศสหรัฐอเมริกาใช่ไหมคะ เด็กๆลองเขียนต่อดูนะคะว่าเรื่องของแซมที่เด็กๆฟังไปนั้นมีอะไรบ้างค่ะ เรียบร้อยแล้วมาดูแนวคำตอบของครูขวัญกันค่ะ He's got two brothers. เขามีน้องชายสองคนค่ะ Sam always has breakfast at 7 o'clock. แซมทานอาหารเช้าตอน 7 โมงเช้าทุกวันเลยค่ะ He always go to school by bus. เขาเดินทางไปโรงเรียนโดยใช้รถบัสค่ะ He starts school at 9 o'clock and finishes at 3:30. He hasn't got a school uniform. เขาบอกว่าไงคะ โรงเรียนของแซมนะคะ เริ่มเรียนตอน 9 โมงค่ะ แล้วเลิกเรียนนะคะ ตอนบ่าย3ครึ่งค่ะ ที่โรงเรียนของแซมนะคะ ไม่มียูนิฟอร์มนะคะ นั่นหมายความว่าไม่มีชุดเครื่องแบบนักเรียนนะคะ His favorite subject is geography. เขาบอกวิชาที่แซมชื่นชอบคือวิชาภูมิศาสตร์ค่ะ He loves playing football. แซมชอบเล่นฟุตบอลนะคะ Project Time Class Survey Number one. Find your friends who แบบฝึกหัดนี้นะคะ เป็นแบบฝึกหัดการสำรวจค่ะ เดี๋ยวคุณครูขวัญจะให้เด็กๆสำรวจเพื่อนๆในห้องเรียนนะคะ ว่ามีวิธีการมาโรงเรียนอย่างไรบ้างนะคะ Come to school by bicycle มีใครปั่นจักรยานมาโรงเรียนบ้างนะคะ Come to school by bus มีใครเดินทางมาโรงเรียนโดยใช้รถโดยสารประจำทางบ้างนะคะ Come to school by train ใครขึ้นรถไฟมานะคะ Walk to school ใครเดินมาโรงเรียนนะคะ หรือ come to school by car หรือใครใช้รถยนต์มาโรงเรียนค่ะ Ask to your friends นะคะ ให้เด็กๆถามเพื่อนค่ะ โดยใช้pattern คำถามที่ว่า Do you come to school by bus นะคะ หรือ Do you come to school by car หรือ Do you walk to school? ถ้ามีเพื่อนถามเราว่า Do you walk to school? ถ้าเด็กๆเดินมานะคะ ให้เด็กๆ say yes ค่ะ Yes, I do. แต่ถ้าเด็กๆไม่ได้เดินมาโรงเรียนเด็กๆตอบ No, I don't ค่ะ ตอบเพื่อนแล้วอย่าลืมไปสำรวจเพื่อนๆด้วยนะคะ แล้วบันทึกข้อมูลไว้ค่ะ เดี๋ยวมาดูตัวอย่างครูขวัญกันค่ะ หลังจากที่คุณครูขวัญถามเพื่อนแล้วค่ะ ข้อมูลของครูขวัญก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เด็กๆ คุณครูขวัญไปสำรวจเพื่อนในห้องเรียนแล้วค่ะ ว่ามีคนปั่นจักรยานมาโรงเรียนประมาณ 5 คนค่ะ ส่วนข้อมูลอื่นๆ เด็กๆ ลองเติมดูค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เด็กๆนำข้อมูลที่สำรวจได้นะคะ ไปเขียนเป็นกราฟค่ะ เด็กๆลองมาดูตัวอย่างกราฟของคุณครูขวัญกันนะคะ คุณครูขวัญค่ะ เขียนใต้กราฟว่า there are five friends go to school by bicycle เพื่อนครูขวัญปั่นจักรยานมาโรงเรียน 5 คนค่ะ เป็นกราฟแท่งนะคะ ครูขวัญได้ 5 คนแบบนี้ค่ะ และวิธีการมาโรงเรียนแบบอื่นๆ ค่ะ คุณครูขวัญทำกราฟได้แบบนี้ค่ะเด็กๆ เด็กๆลองสำรวจนะคะ ถามเพื่อนและนำข้อมูลที่ได้มาเขียนเป็นกราฟค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการทบทวนบทเรียนใน unit ที่ 1 at school สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ในแบบเรียน Smile ค่ะ หน้าที่ 12-15 ค่ะ คุณครูขวัญฝากเหมือนทุกครั้งค่ะ ให้เด็กๆทบทวนนะคะ pattern ถามตอบค่ะคำศัพท์ค่ะ แล้วเด็กๆไม่ลืมนะคะ ที่จะกดไลค์กดติดตามคุณครูขวัญไว้ด้วยค่ะ เพื่อที่จะไม่พลาดความรู้ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะเด็กๆ บ๊ายบาย